อ้าวพบกันอีกแล้วนี่มาครับฮังเกอร์เกม part ที่หนึ่ง เหลือสามสิบวิก็จะเริ่มแล้ว ขอดูชื่อหน่อยสิ
อ้าแบบไม่เพียงพอ
มีใครมั่ง
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ทำอะไรอ่ะ อืมเจ๊เจ๊ เย่ฉันได้ชุดที่ฉันอยากได้มันนอนมันนอนแต่นอนแหละ ตัด
อ่ะ สี่สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งไป
ศูนย์ เออ
ถามแม่ป่ายังจะสูงอีก
เราต้องเข้าไปข้างในได้ เราต้องเข้าไปเอาของ เราต้องเข้าไปเอาของ เราต้องเข้าไปเอาของ
โอเค Are you ready? เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่แล้วน่ารัก
มา teleport เอามาเจอคนพอดีเลยฆ่าแม่งเลย
ใช่
จูนจะนอนยังมาจูน
จูนแม่ง่วงนอนแล้ว
แล้วเหรอ
เอ้ยยายก็เข้านอนแล้ว
ก็ได้
พอดีไอ้เจก็จะสี่ทุ่มแล้ว
ลงไปเล่นต่อข้างล่างให้สิบนาที
เออ อีกสิบนาทีไอ้เจ
ใครอีกสิบนาที
ทั้งคู่เนี่ยแม่เอาให้ทั้งคู่เนี่ย
โอ้
โมโหอีกแก
เยทำคน
ก็มันสี่ทุ่มแล้วสิบนาทีอ่ะ
เยทำไม่
มันจะสี่ทุ่ม
ไม่ใช่เยทำคนเดียวเลยเนี่ย
อ่ะเอาอีกแกชอบทวงบุญคุณว่ากูเกลียดว่ะ
ก็มันเพิ่งได้เล่นไงเจ
หายจะเล่นสักสิบนาทีใช่ไหมไอ้จูน
ไป ไม่ใช่เด็ก
เข้า
เนี่ย
เข้า
เนี่ยไม่เก็บแล้วเนี่ย จะล้างแล้วเนี่ย นี่คือเพิ่งเล่นกัน
โอ้โอ้จะตาย จะตาย จะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจก่อน เออ เย้ ว้าว ขึ้นก่อนขึ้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 น ขึ้นโอ้โอ้ เกือบตายเกือบตายเกือบตาย ไม่มีอะไรแล้วขึ้นดีกว่า ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่จุดไหนเนี่ย ผมจะขึ้นไปบนเรือเลย โอ้โห อืมคงขึ้นไม่ได้หรอก ใช้สิทธิ์นี่ก่อน อืม เกือบครบเลย อืม เย้ ไม่ตัวยังให้หน่อย อ๋อล่วง โอ้ โอ้ขึ้นได้ด้วยตรงนี้ ชุบ ชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบโอ้อ้อล่วง คงจะขึ้นไม่ได้หรอกเว้ย เออขึ้นยากจัง แปดคนแล้วนะ ไปที่หนึ่งให้ได้ อ่าเหลืออีกสี่นะสี่นาทีแล้วจะขึ้นเดธแมท เออ เหลืออีกสี่ สาม สอง หนึ่ง เย่เกือบจบนะ โอ้ no โอ้ no โอ้ no no เลย no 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 จะกระโดดกระโดดชุบกระดึบปุ๊บอ่า ได้ครับได้ได้อยู่ได้อยู่ เหลือสามสิบสองวิ อ่าเลยไม่น่าปากลงไป ไปเร็วอีกสามนาทีแล้วเราต้องขึ้นไปเอาของดีข้างบนนั้นให้ได้ ไม่รู้มันจะเป็น airdrop หรือเปล่า เพราะมันขึ้นยากมากอ่ะแบตเหลือน้อย โอ้ไม่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบตหมดนะ อ๋อ อู้ ของดีครับของดีของดี ชาร์จแบตชาร์จแบต ชาร์จแบตชาร์จแบตชาร์จแบต ชาร์จแบต
ดึงเข้าไปดิดึงดิดึงเข้าไป
เข้ามาแล้ว
อืม มันต้องยก
นู่นนู่นนู่น ใช่อันนี้แหละ มาเอามาให้พร้อม เอ่อ อันนี้ได้ ตรงนี้ ไป ยายนั่งดูก่อนไง
อ่าอย่า อันนี้
อะไรอ่ะ อืม โอ้ยคนมาคนมา คนมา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  โอ้ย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 ตีมันตีหนีดิ ตายเลย จะเอาไซแอสซินโอ้หยิบได้ไหมเนี่ย อืม ไม่มีคนเล่นเลย อืมก็จบกันเท่านี้แหละ